บอกชื่อตัวเองก่อน เร็วๆ เอาเว้าดีๆ
อันนี้ลือกิตานู
กิตานู ดิวชื่อหยัง
กิติพัฒน์
โอเค ต่อไป จะถามถึง <coughs> สีแรก สีดำก่อน สีดำภาษาอังกฤษ
ว่า
ว่าแบก
แบก
โอเค สีขาว
หวานลีขาว
ไหว
สีชมพู
พิง
ยิง
สีเขียว
Green
กวีน
สีเหลือง
โล
Yellow
สีฟ้า
Blue
บู
สีส้ม
ไอเวน
Red
อ๋อเก่ง
เฮ้ย
สีม่วง
แคโม
Apple
สีม่วง แล้วก็สีแดง
Red
เวท
เรดเนาะ แล้วก็สี
ขาว
ขาวไปแล้ว สีดำไปแล้ว
เสียงประทันไฟ
สีฮะ
เสียงประทันไฟ
สีลืมแล้ว <laughs> สีสองโอเคหมดหรือยัง
บัว
เหลือสีหยัง
เลือดสีเทา
สีเทาโอ้ สีเทาคือ สีเทาภาษาอังกฤษคือ
บ่าว
โอ้
บ่า
บอแม่สีเทาคือ grey สีเทาคือ grey
เจ เจ
สีน้ำตาล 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 สีน้ำตาล
เจ เจ อะเดียว
สีน้ำตาลเบาสีน้ำตาลคือ สีน้ำตาลคือสีอีหยังเบาภาษาอังกฤษหยังสีน้ำตาล
อะเดียว
สีกระป๋อง
brown สีน้ำตาลคือ brown
เละอะเดียว
สีเทาคือเมื่อกี้บอกแล้วสีเทา สีเทาคือหยัง
บ่าว
brown คือสีน้ำตาล สีเทาก็คือ grey ลืมสีหยังอ่ะ เหมือนยังเหมือนยัง
เพื่อละมัง
โอเคหมดแล้ว
มันเหลือง
โอแค่นี้เด้อแค่นี้
<laughs>